ทีนี้โค้ชปูจะเริ่มเลยแล้วกันไม่นานนะคะวันนี้ วิธีขายแบบโละสต็อกโละสต็อกบน eBay มีเทคนิคและทำได้ยังไง เพื่อนๆมีของสะสมไหมของสะสมที่เป็นซีรีส์ที่เป็น ที่เป็นเหมือนแบบเป็นชุด วันนี้โค้ชปูจะมายกตัวอย่างในเรื่องของหนังสือการ์ตูนนะคะ หนังสือการ์ตูนบน eBay ขายได้ตลอดเวลาเลยแล้วโค้ชปูก็ ไป search ดู ไป search ดู ใน eBay แล้วเนี่ยปรากฏว่า ในคนคนหนึ่งอ่ะขายไปได้หลายโซเลยแล้วก็ยอดที่เข้ามาดูอ่ะ ต่อต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะที่ที่มีคนเข้ามาดูเพราะเขาจะมี rate อยู่ว่า มีคนเข้ามาดูบ่อยแค่ไหนแล้วก็คนคนนี้ขายไปได้กี่โซแล้วเขาก็จะมีประวัติอยู่ ว่า ขายไปได้เรื่อยๆเลย มันก็จะมีราคาแตกต่างกันไป เรท ราคาหนังสือการ์ตูนเนี้ย ต้องเคลียร์กันก่อนว่าหนังสือการ์ตูนที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไงคือเป็นยังไงบ้างมันคือหนังสือการ์ตูนที่ เดี๋ยวโค้ชปูจบไลฟ์แล้วโค้ชปูจะมาแปะ รูป ให้ดูนะคะว่าว่ามันเป็นแบบไหน หรือว่าลิงก์ให้ดูแล้วกัน รูปหรือลิงก์อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะเอาให้ดู หนังสือการ์ตูนเอ่อ เคลียร์กันก่อนว่าหนังสือการ์ตูนที่ควรขายใน eBay ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษ เท่านั้นใช่ไหมคะไม่งั้น ฝรั่งจะอ่านออกได้ยังไงเว้นแต่เราจะขายโดยเฉพาะ คนไทยที่อยู่ในในต่างประเทศหรือว่าญี่ปุ่นที่อยู่ในต่างประเทศหรือว่าคนต่างประเทศที่อยู่ในอเมริกา ก็อาจจะซื้ออาจจะซื้อหนังสือการ์ตูนในภาษาที่เราขายแต่ว่าที่ที่นิยมมากที่สุดก็คือหนังสือการ์ตูนแบบ ภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษ มีอะไรบ้าง คอหนังสือการ์ตูนย่อมรู้ดีแต่ตอนนี้โค้ชปูห่างหายจากการเป็นเป็นแบบ เมื่อตอนเด็กอะเมื่อตอนเด็กเป็นคอการ์ตูนมาก พ่อแม่จะรู้เลยแบบว่า ดึกดึกดื่นดื่นก็ ก็ต้องมาอ่านหนังสือการ์ตูนอะ แล้วก็จะเสียตังค์ไปกับหนังสือการ์ตูนมากเลยเป็นเป็นตั้งเป็นโหลเป็นอะไรเลยอะซึ่งตอนนี้ก็มีให้ไปบ้าง แล้วก็ยังมีเก็บไว้ก็มีนะแบบ แบบเป็นหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะ แบบเป็นตอนๆน่ะเป็นซีรีส์อะ เป็นซีรีส์แบบ ยี่สิบ ตอนจบอะไรอย่างเงี้ย นะคะ โดเรมอนนี่มีเยอะมาก ถ้าใครใครสนใจก็ inbox มา ถ้าอยากจะ อยากจะ คอสะสมหนังสือการ์ตูนเก่า เอาละทีนี้ก็มามาเข้าเรื่องกันว่าหนังสือการ์ตูนที่จะขายได้ใน eBay ก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น ใช่ไหมคะ ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น แล้วก็ มีเรื่องแบบไหนหรือมีแนวไหนบ้าง ก็จะเป็นพวก Marvel Marvel นี่มันฮอตฮิตมาก Marvel ไม่ว่าจะภาคไหน ซูเปอร์แมน The Hulk แบทแมน กลุ่มของ Marvel หรือว่าหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่น ก็ มังงะเขาเรียกหนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นเขาเรียกว่ามังงะการ์ตูนมังงะนะคะการ์ตูนญี่ปุ่น พวก Marvel มังงะ The Hulk เนี่ยหลายๆหลายๆอย่างแดร็กคูล่าซูเปอร์แมน แล้ว keyword ของมันคืออะไร keyword ของ ของที่ขาย พวกที่เป็นล็อตหรือหนังสือการ์ตูนที่โค้ชปูหยิบยกขึ้นมาคืออะไร คือ keyword เขาจะ เน้นคำว่า mix lot เพื่อนๆจำไว้นะคะ ถ้าเพื่อนอยากจะขาย มีหนังสือการ์ตูนที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นเป็นเซตเป็นเป็นตอนต่อๆกันแบบ สิบตอน ยี่สิบ ตอน ห้าสิบ ตอน เพื่อนๆต้องมี keyword หรือว่าต้องมีคำที่จะพิมพ์ในนั้นว่า mix lots mix lots ค่ะโอเคจะต้องมีคำว่า comic ใช่ไหมคะ comic แล้วก็เรื่องราวที่อยู่หน้าหนังสือการ์ตูนเราอ่ะคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรเราก็ต้องพิมพ์เข้าไปด้วยแล้วก็ ชุดหนึ่งมีกี่เล่ม ชุดหนึ่งมีกี่เล่ม แล้วก็เป็นของประเทศไหนผลิตในประเทศไหนนี่ก็คือสำคัญเหมือนกันมันเป็นจุดขายนะคะ ทีนี้มาถึง average average ก็คือ อค่าเฉลี่ยของ อที่ที่โค้ชปูหยิบยกขึ้นมาพูดนี่ก็คือค่าเฉลี่ยของการขายหนังสือการ์ตูนแบบ แบบเป็นตอนยกล็อตเนี่ย ค่าเฉลี่ย สูงขึ้นไปถึง สามพัน บาท สามถึงสี่พัน บาทเลย ถ้าอันนั้นมันมีราคา สามพัน บาทขึ้นไป อ่ะอย่างต่ำก็ พันห้า พันห้าขึ้นไปแล้วแต่มันจะมีกี่เล่มกี่ตอนนะคะ สูงที่สุดอะ ร้อยสามสิบดอลลาร์ เท่าไหร่อะตีเป็นเงินไทยสามสี่พันอะกับสี่พันอะ แล้วก็ เอ่อ เวลาที่เราจะขาย ให้บวกกำไรไปตามที่เราต้องการแล้วก็บวกค่าชิปปิ้งจริงๆเลยนะเอาหนังสือไปชั่งกิโลเลยนะว่ามันเท่าไหร่แล้วก็ ส่งเป็นค่าชิปปิ้งตามนั้น พวก ดี ซี นะคะพวก ดี ซี Marvel ดี ซี Marvel อย่าลืม keyword ที่โค้ชปูจะบอกคือ Mix Lot ถ้า เด็กๆหรือว่าวัยรุ่น หรือว่าคนโตที่สะสมหนังสือการ์ตูนและแนวนี้ที่เป็นภาษาอังกฤษ เอา เทคนิคที่โค้ชปูไปบอกนะคะมาบอกนะคะเอาไปทำกำไรบน eBay นะอย่าลืมนะ แล้วโค้ชปูจะแปะภาพแปะลิงก์ ที่สามารถยกตัวอย่างได้อะ ลงในหลังไลฟ์หลังไลฟ์นี้นะคะ นะคะอย่าลืมนะคะ อะตอนนี้โค้ชปูมี private coaching private coaching คืออะไร private coaching คือการที่จะมา train อ่าไม่ใช่มาปรึกษามาปรึกษาตัวต่อตัว ว่า คุณมี สต็อก ของอะไรบ้าง โค้ชปูจะขอโฟกัสแค่คนที่มีหน้าร้าน คนที่มีหน้าร้านจะจะสามารถคุยกันได้ง่ายเป็นอันดับแรกนะคะคนที่มีหน้าร้านว่าคุณ ให้ inbox สอบถามโค้ชปูมาว่าคุณมีหน้าร้านขายของอะไรสามารถขายของ ผ่าน eBay ได้หรือไม่โค้ชปูจะเป็นคนชี้แนะแนวทางให้ถ้า สนใจก็มา private coaching กับโค้ชปูเต็มตัวเลยจะจะ coaching ให้คุณได้เรียนรู้จากไม่เป็นจนเป็นในการขาย eBay ในเวลาสองวันนะคะ แล้วก็ มี training training program training program นี่จะยืดเวลามากกว่า coaching โค้ชปูแนะนำให้เป็น training program มากกว่าจะเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนสี่สัปดาห์นะคะ หนึ่งเดือนสี่สัปดาห์เนี่ยจะมีการ ออนไลน์จะมีการ สอนที่มาออนไลน์อ่ะอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง ส่วนระยะเวลาหลังจากนั้นก็ให้คุยผ่านไลน์ได้ มีอะไรก็ปรึกษาผ่านไลน์ได้นะคะ ทำจนคุณไม่เป็นน่ะจนเป็นนะก็สามารถขายได้ สำหรับคนที่มีหน้าร้านนะมีสต็อกเท่านั้นนะคะ ช่วงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เป็นแฟนเป็นติดตามโค้ชปูสอน eBay ได้นะคะโค้ชปูจะแปะลิงก์ไว้นะสำหรับตัวอย่างหนังสือที่ขายเป็นล็อต แล้วก็ค่าค่าเฉลี่ยในการที่เขาขายได้นะคะสำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณมากสำหรับถ้าเพื่อนๆได้ผ่านมาแล้วก็มามาดูไลฟ์มาดูคลิปย้อนหลังก็เอาความรู้นี้ไปทำกำไรบน eBay ได้นะ โดยที่ยังไม่ต้องมาเรียนรู้กับโค้ชปูก็ได้ ลองเปิดลองเปิด eBay ดู แล้วก็เปิด Payoneer เปิด eBay ก่อนนะ แล้วก็เปิด Payoneer ควบคู่กันเพื่อที่เราจะเอาชื่อของลิงก์ของ eBay อ่ะไปเขาเรียกว่าไป reference ไปอ้างอิงกับ Payoneer ได้นะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์แล้วก็ปรึกษาโค้ชปูมาได้ สนใจก็มา inbox มาถามได้ที่ ไลน์ แอด แอด โค้ชปู C O A C H P U โค้ชปูนะคะสำหรับไลฟ์วันนี้คืนนี้ สวัสดีค่ะ